ปัดนี้วันที่10เดือน12 2568ข้าพเจ้านายสงการวัฒนพัฒน์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์สวาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่องค์พระคำพระเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่ปัญเดลหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามานีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ปรดจงอนุโมทนาในการสวดสายายของข้าพเจ้านี้ขออนุโมขออนุภาพคุณพระราไตยคูบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดานจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายมนตต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจัก,กรวาเหสุอัตตาขันฉันตุเทวตาส,าตสัทธมังโมลิราตสัสสุตตุสกโมกกะ,กะทังตัคเเคเมจารุเปติดิตตะาละเทจาริเควิมาเนทีเปตาะละเทจะคาเมตะดยนุขะหาเนเคหาวัตถุมหิเขเตกุม,มาจัญญาตุเทวาจะลระคขติสิริวะสเมยะคขันตนานาคา ตันต at <freely split S 2> <tr> ิตาสัติเกยังมมริลาสสัสนังสาธโวเมสุตตะตุธรรมนณสกาวนากาโออะยัมพะทันตาธรรมนณสกาวนาลกาโออะยัมพะทันตาธรรมนณสกาวนากาโลอะยัมพะทันตาบทส่วนนภากาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ บทสวดสัจจคิริยาคาถานัตติเมสรนังอัยังธัมโมอายังพุทโธเมสรนังเอเตนะสัจเจเวเชนะโสติเมหนตุสัพพทานัตติเมสรนังอัยังธัมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจเจเวเชนะโสติเมหนตุสัพพทานัตติเมสรนังอัยังสังโฆเมสรนังวะลังเอเตนะสัจเจเวเชนะโสติเมหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาทาถามหาการุณิโกนาโถหิตายะสปะปานินางปูเรตวาปาระมีสาปัตโตสัพโภพิพุทธมังเอเตนะสัจเจเวเชนะมาโหนตุสัพมุตปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัะปานินางปูเรตวาปาระมีสาปัตโตซัม สัมโพธิพุทธมังเอเตนะสัจวเวเจนะมาหอนตุสัพมุตพัตวามหาคาลิโกโนาโถสุขายาสพพาะสภปาินังปูเรตวาปารมีสภปาตโตสัพโพธิพุทธมังเอเตนะสัจเวิเชนะมาหอนตุสัพมุตพัตวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตรทางสามังพักวาสส พระกวาสเกสุวิหารติกปิวัตสุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสเทนะเศรษิปพระจมเตหิพิคุสเทหิสเพเฮวะอารันเตหีสตาหิเจลาโะตุตหิเตวตาเยปุเฮนสัมปติตาหนติคาถาคตังทัตนายาพิคูสังกจฉกอัตโขจตุนางสุตตารวการนิการนางเทวนางอัตตาละโหสิอัตโข พะกวาสกเกสุิหระรติกาปิดวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิโกสเทนะทติดถิงบจามาเตหิพิโุสเตหิสเปเหวะอาันเตหิสตาหิจารากโตติหิเทวตาเยูเุเยนะสามปฏิตาโหนติคาสาคตังทัตนายาพิโกสังขจายันนนะมยามปิเยนะพะกววาเตนุยายาาสังคเมยามะอุปสางคิตตวาพระกวัตโตสันติเก ปถาคาถาเสยะมาติอัตโคตาเทวตาเสยะมาติมะวะพระโวปุริโสสมาชิตังวาภาหังภาษาเดยะภาษาลิตังวาภาหังเมยเชยะเอวะเมวะสุวะเสศสุเทวสุอัตตะระหิตาพระกวัตโตปุริโตปุริหารสุอัตโคตาเทวตาพระกวัตตังอภิวาเทตวากัมมันตังอัตสุเอกัมมันตังทิตาโขเอกาเทวตา พระกวัตโตสันติเกอีมังคาทังอาภัติมหาสมยโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาัทหัมห์อีมังธรรมะสมยอย่างทิตาเยวะอัปปาริสังคติตาติอัตโกอัปปลาเทวตาพระกวัตโตสันติเกอีมังคาทังอาภสติตัสสะพิกโวสตามกสุจิตังอัตโนอัตตะโตอัทมกสุตาลถิวะเนตานหะเหตวาอินทะนนานิรกติตาปฏิตาติ อาตโขอัปปลาเทวตาภคะวโตสันติเกยอยิมังคาถังอปปสิเจตวาริขังเจตวาริขังอินตะริขังโหหามาชาเตจจานติทุทิวิมาลาสุขตาสุทันตาสุตุนะคติอาตโขอัปปลาเทวตาภคะวะโตสันติเกยอยิมังคาถังอภปสรีเยกิติพุทธังสาระ,ะนังกตาเต นะเตวิขันสันต um ิอัายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายนังปาลิภูรษาทติอัตโขภควาภิกขุอมันเตศิเยปุเฮนภิกขเวทัสสุโลัตตุสุเทวตาสัมปติตาคนติกาาคตังตัตนายาภิกขุสังกจะเยปิเตภิกภิกขเวอเหสูงอติตานันานังอรหัตโตสัมมาสมพุทตาเตสาปิภควาวันทานังปะเรมาวะเยวะเทวตาสัมปติตาอเหสูงเสยามติอะ ไมหัางอัตตาระหิเยปิเตภิกเวพระวิสติถาติตานัทานังอรหัตโตสัมาสัมพุตตาเทสัมปิพระกวัตนางอปเรวาวะเอวะเทวตาสัพเพตตาพระวิสติเสยามติไมหัางอัตตาระหิอจักิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตานิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทนิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุสกะสุสกังมานาสิกโลทะภาราสามิติเอวันพันเตโคเตภิกขุพระกวัตโตปจัจจงสุงพระกวาเอตัทโวจะ สิกโลกมนุสามิยาียถากุมากบปิรติตาเยสิริคัมลังปะหิหตาสมาหิตาผุทุสาหาวะสรีนาโลหัปมาพัพพาพิสโนโอทันามิส มาสัษาสุทธาวิปัสนาวิมาลาพิโยปจจสเตนะโตเวเนกปิลาวเทวตโตมันติสสาสาวเกสลาเนรเตเทวกายาพิกตาเตนะสัพิขโวเตจะอภิกรบขาลงสุตวาพุทธสัสสังเตสัมปาระหุยานังอัตนันัทานังเอเปเกนนัตมะตสงสหสังตตะสตาลิงสะ สตังเอเคสหะสาังอามนัสานัตตะุงเอเปเกตนัตมัตะขงทิสาสัพพาะหุอหุงจัตสัพพังอพิยายาวะคิตตมานะจักขมุมาตโตอามันตียสัทธาสาวเกสรารเนรเตเทวกายาพิกตาเทนะถะพิกโวเยวหังกิตริสามิสิริเหอัสนุสปรพรโส สหสหัสสายะขากุมากเปรลวัตวาอิติมันโตชุดเตมันโตนาวันโตยะสัตติโนโทเทมนาพิการมุงพิเกวนังสาวพิตังวะนังชะหัสหัสสาเหมาวตายะขานาัะโตอติโนอิติมันโตชุดเตมันโตนาวันโตยะสัตติโนโทเทมนาพิการมุงพิเกุนังสาวพิตังวะนังสัตตาสีลาติหัสหัสสายะขานาัตโตติโนอิติมันโตชุดเตมันโตนาวันโตยะสัตติโนโทเทมนาพิการมุงพิเกุนังสาวพิตังวะนัง ติเตเตโสสหสหสายขานานัตตตินโออิติมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสตินโททธมนาพิกามุงพิกุลังสาวมิตาังวะนังเวสมิตรตาปัจจสตายขานานัตตตินโออิติมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสตินโททธมนาพิกามุงพิกุลังสามิตรังวะนังกุมพิโรลาชกกะฮิโกเวปุตสะวิเนสนังพิโยนังสหสหสายขานังปุริปุริสติกุมพิโรลาชกกะฮิโกสปกคะสามิตรังวะนัง ปุร ah as so so ิม ah so so ัตตที่สังราชารัตตรัะโสปัสสะสติคันธาพานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตสีสสะภาโวยินทนามามัทภาราอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสติโนททธมนาภิกขมงภิกขุนังสารมิตังวะนังทักกินันจะที่สังราชาวิรูโโหตัสปัสสะสติกุณธาพานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตสีสสะภาโวยินทนามามัทภาราอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสติโนททธมนาภิกขมงภิกขุนังสารมิตังวะนัง ปัจจิมัจจเจติสังราชวิโรภโขปัสสะตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตสีสะพ้าโวอินทนาามามัพบาลัยที่มันโตชุติมันโตณมันโตยสัตสิโนโสทัมนาพิฆามุพิคุณังสังวิจังวะนังอุตตรัเจติสังราชกุเวโรตปัสสาติยักขานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตสีสะพ้าโวอินทนาามามัพบาลัยที่มันโตชุติมันโตณมันโตยสัตสิโนโสทัมนาพิฆามุพิคุณังสังวิจังวะนัง ปุริมันตะทิสังรัตตะโถทักขิเนนะวิโรหะโกปัจฉิเมนะวิรูปะโขกุเอโลอุตตลังทิสันตตาโรเตมหาราชาสัมตาจัตโตโลทิสาทัตตาณมานะทสุเวนะกะปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัตามายาโกเวเนสุวิทุวิทุจจวิทุโตสหะจจนทนโนกาลเสเโถกินนะทันตุนิทันตุจะปมาโทโอปัมโยจะทาเทวสุโตจะมาติริจิตาเทโนจะขันทันโพพละโอาชานนโนสโโพ อาคูปัญจสิโขจาวะคําคิมติมปะรูปสุริยจัจสสเอเตจเนจราคาโนคันธันพาสหาราตุพิโทธามานาพิกามุพิกุณังสามิตังวะนังอาถาคูนาสภานาคาเวสราสหาจากากักกรรมพระลตตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุตนาลัตลัตถาจะอาคูนาคายาสติโนเอราวันนมหานาโสมพคาสามิตังวะนังเยนาคาราเชสหาสาหลาันติทิปา พิชิปัชิวิสุทธจกักขุเหวยายาสาตเตว,วติปติตาจิตตาสุปันนะอิเตเจสนามังอภิยันตานาคานมาสิสุปันนโตเขม,มามามกาสิพุทโธสหะหิวาจาหิหุประหยันตานาคาสุป,ปันาสารัตธรรมกสุพุทธังทิตาวัติหะเทนะอสุทงังอสุลาสิาตา พาตะโลวาสเตอิีิมันโตยัสติโนกาละกัญชามหามิสนาอัสลาเทวคษา,าเวปะจิจิสุจิจิจะปหาราโทมนุจิสหจะสะพาิิปุตตนาสเพ,สเ,พสเวโรตมารกาอิตวาพลิงเนสังราหุตพาลักขะระมุงสโมยาธานิพันทันเตพิขูนังสวม,มิตัง่ะนัง อาโปจะเทวปตวิตเตโชวายโยธาทักขละมงวัลนาวัลนาเทวโสโมจยัสสัสสเมตตาการณาไกยกาอาคูเทวายัสสินโนทเลสะอัตลากายาสเพนานตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสินโนทรทมานาพิกขมงพิกุลังสาวิจังวะังเวทูจะเทวาสเลจะอสมาจะทุเวยมาตันทุสุวินิสาเทวจันทมาคูปุลิกิตา สุเรียสุปนิสาเทวาสุเรียามาคูปุริคิตานักขตานิปุริคิตวาวาคูมันเตาว่าสก,กาวาสุนังวาสโวเสถโทสักโกปะปุริทรัโธทะเลเตะทเตะเลทากายาสะเพะนนัตตวันตนิโนอิจิมันโตยุติมันโตเนวันโตเอสสติโนโททามนาพิกามุพิคุณังใส่ไม่ตังวะนัง อาถาคูสะหภูนเทวาจะลักคคีสิริวะหะริหกาจกโลชาจะอุบมาภุปปาสิโนพราณาสหธรรมาจัจจุตตาจันิชกาสุเรลุลุจิลาอาคูอาคูวาสเวสีโนทะเลเตทะเลทากายสเพนะนัตตวติโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสติโนโททัปนาทิปโมพิคุณังไสมิตังวะนังสัมมนามหาสัมมนามนุสามนุษ ตุตตมาทิฏฐาปทูติคาอาคูอาคูมโนปทูติคาอาถาคูหาละโยเทวาเยจะโลหิตตวาสีโนปาราคะมหาปาราคะอาคูเทวายัสสีโนเทเสตทาสัทธากายาสเพนะนตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนาันโตสัสสีโนโทรมานาพิฆาโมพิคุณังสาริสัวข์ัง สุกส baptism, กากรุหาอรุณาอาคูเวคดศาสหโหตักตันหาปาโมคลาอาคูเทวาวิจักขณาสธามะตาขาคาราชามิส <coping> กกาจายัส <chron> ต <terminal> ิโนสัทยังอาขาปะชมนโยทิสาอภาวิสติทะเลเตทะเลทากายสะเพนนนัตตอดิโนอิทิมันโตชุติมันโตเวนันโตยะสติโนทเทมนาพิกรณงพิคุณังสาวิจงวะนังเขมิยาดุสตามายาการตะกาจายัสติโน พิตะกาจะมานาเสษฐาโชติมนาจะสวานิมานาติติโนโอาคูนาถาคูปานิมาริตาทะเลเตทะเลทากายาสเพนานาตาัตตะวติโนอิทธิมันโตยุติมันโตวนวันโตเอสติโนตัปมานาพิกามุพิคุณังใสัไม่ตังว่านัง เศรษฐเทเทวานิกายาสเพนนัตโตอติโนนามันวเนยะอาขันธูงเยจันเยนสาธิสาสหะปาวุจามขีลังโอทักขานัตตานาสวังทักเขโครัตตะลังนาคันจันทวะอัสิตาสิตังสุพัมมาปัตปามะโตจะปุตตาอิติมะโตสหะกะนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสามิตังวะนังสหะพัมมามะโกรานังมหาพัมมาปติตานติอุปปันนาโตชิติมันโตพิสมากายโยยะสัติโส เตะสัทธาอิสลาอาโคเปจักวัต right ิโนเตจะมัตตะโตอาคาปหาลิโตปาิวาลิโตเตจาศเพรพิกเตเสินเทเทเวพมลเกมลัสเนาพิกามิตตะสะคาสะมติยังเอสกันธตตะพันทัตตะลาเคนาพันทมาตุโวตะอันตาปาิวาเลถามาโวปิติจะโคจิยังอิติสถามหาเสโนกันหเทนังอเปสจิปานินาตถามหาจ ต่าังกตาวานาพาระวังยัตถาปวุสโคเมโคยัตายันโตตวิชุโกตถ,ถาโสวะวะตัตตติกุสังกุโทอัศยังวเสตสาสสพังภิยาญาวคิตตมานะตะก,กุมาตโตมณีฉาส,าสาวเคสารเนรเสมาราสัยนาอภิกันตาเตวิชายนถาพิภาวเตจะอภิกัรมะกะลงสุตวาพุทธศาสสสนังวิตาสังฆาหิปะก,กมงเนสันลมปิอัจยงสเพวิตาสังฆามาพิรติตายัสติโธ ตธิติสหะปุตตะหิสาวกาเตชะเนสุตาติ